เดี๋ยวนี้
คิดเยอะไปหมดเลยเนี่ย
อย่าสิคนเดี๋ยวนี้คนก็ชอบคิดมากครับแต่ถ้าคิดมากนะครับไปฟังเพลงนี้ครับจากคุณแดนและคุณบีมนะครับเพลงคิดมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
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 กันสักคำได้ไหม บอกกันสักคำได้หน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณอย่าคุณอย่าไปยืนตรงนั้นคุณมายืนตรงนี้
คือลูกผู้ชายตัวจริง
นี่แล้วดูดิทำทรงผมคล้ายๆกันด้วย แต่หน้านี่คนละเรื่องเลย
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีการตัด
ไม่มีครับไม่มี
รายการเรานอกจากไม่มีการตัดแล้วยังไม่มีมารยาทด้วย
นะครับเห็นเห็นบอกว่าคิดมากนี่มันคิดมากกันเรื่องอะไรเนี่ย
มีคนบอกว่าคุณเก๊กไหม
ครับมีครับ
ทำไมไม่เห็นกิ๊กเก๊กเลย
ผมว่าผมผมกลัวแบบว่ากลัวทำอะไรออกไปแล้วพอมันมันพลาดแล้วมันจะโดนเขาหัวเราะเยาะอะไรเงี้ย
เอ๊ะอะไรนี่พี่
ไม่ใช่ไม่เก็บสายไม้มันโผล่เออ
ไอ้นี่ก็ลวนลามเข้าไปทั่วเลย
ไม่มันโผล่เดี๋ยวทางไอ้ค่ายเพลง อาร์ เอส เขาก็จะไม่
ผมไปนั่งตรงนี้แทนนี่กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บสายไม้แล้วขอดูสายสะดือหน่อยสิ
ตัดไปแล้วตัดไปแล้ว
ได้ไปแล้วแล้วของของบีมนี่มีคิดมากเรื่องอะไรครับ
ผมคงเป็นเรื่องขี้อายไหมครับ
แต่เมื่อกี้ก็ไม่นะทั้งสองคนพี่ดูไม่ขี้อายเลย
ทำไม
ก็เมื่อกี้ตอนที่พักเนี่ยผมเข้าห้องน้ำครับ
ครับ
ผมผมก็ยืนปัสสาวะอยู่
ครับ
ยืนปัสสาวะอยู่ดีๆสักพักหนึ่งมีผู้ชายสองคนเข้ามาวุบประกบหน้าหันไปวิแดน วิบีม
เออแล้วไงฮะ
เขาจะมามองอะไรของเราเปล่าเนี่ย เอาเมื่อกี้เมื่อกี้จริงป่ะ
หลังจากนั้นครับพอปัสสาวะเสร็จครับ
เออ
พี่
อะไรอะไร
พี่เปิ้ลหยิบขึ้นมาดม
แล้วพี่เปิ้ลบอก
แล้วบอกว่าเลิกไม่ได้
เลิกไม่ได้ แล้วแล้วไอ้เรื่องกระโดดเขื่อนนี่ยังไงครับคุณแดนครับ
ครับผม
ไอ้ที่บอกว่าเก๊กๆอยู่แล้วต้องมีต้องมีกระโดดเขื่อนด้วยเนี่ย
อันนี้ผมว่ามันเป็นเกี่ยวกับเรื่องฟอร์ม
ฟอร์ม
เพราะว่าอย่างครั้งนี้เพื่อนก็ท้าว่าเขาชวนบอกว่า ไปโดดน้ำกัน
อืม
ที่เขื่อน
เขื่อนสูงๆเนี่ย
ใช่คือโดดธรรมดาเขาไม่กระโดดกัน
ครับ
รอให้ประตูเขื่อนมันเปิดแล้วน้ำแบบไหลออกมา
เพื่อนคุณโรคจิตหรือเปล่าครับ
ผมรอเพื่อนคนแรกกระโดดไป
คนแรก
ตุ้มเงียบ โผล่ที่นู่น
โอ้ย
ผมก็นึกในใจอะ
บ้าแล้วนะบ้านั่นน่ะ
บ้า
บ้าเลย
บ้ามากแหละ
แล้วไง
โอเคโอเคเอาคิวตัวเองดีกว่า
เอาคิวตัวเองเลย
เพื่อนบอกไม่แดน
เออ
ตามมึงละ
ลูกผู้ชาย
ลูกผู้ชายได้ขึ้นไป
เฮ้ย
ตัดสินใจ ว่ายน้ำไม่เป็นด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ายน้ำไม่เป็นด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
เขื่อนเปิดขนาดนั้นเอา
ว่ายน้ำไม่เป็น
เอาแล้วเอาเลยเอาเลย
กะว่าเอาวะยังไงเนี่ย ตะกุยตะกุย
เสียฟอร์มไม่ได้
มันต้องอืดขึ้นมาข้างหลัง
โอ้เอาว่าอืดเลยแล้วไงแล้วไงแล้วไง
ขึ้นมาบ้างล่ะ
มันต้องมาบ้างล่ะโดด
เอาแล้วไง
ฮึบโผล่ขึ้นมาได้โผล่ขึ้นมาตะโกน
โอนว่าเก็บกางเกงในกูด้วย ลอยไปนู่นแล้ว
อ่ะแล้วไง
แล้วเพื่อนก็เห็นเพื่อนอยู่ริมฝั่งเพื่อนบอกว่าเฮ้ยแดนจมน้ำแดนจมน้ำก็กระโดดมาช่วยพอช่วยเสร็จขึ้นมาบอกเฮ้ยแดนว่ายน้ำไม่เป็นเหรอวะเราก็บอกเฮ้ยเปล่าเป็นตะคริว
โดนกันเยอะแยะเลย
ทำไมใจถึงอย่างนั้นแล้วไม่กลัวตายเหรอครับ
ผมกลัวโดนเพื่อนล้อมากกว่า
โอ้โหเนี่ยแหละคือฟอร์มมันต้องรักษาฟอร์มไว้
เคยเคยขึ้นไปยืนบนเขื่อนอะไรเหมือนเขาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคย
แล้วทำอะไรอ่ะ ฮะ
เขาเคย
ที่เขาดังมาขนาดนี้เขาเคยทำอะไรบ้างวะ
เขาเคยได้ข่าวว่าเขาเคยเดินฝ่าฝูงช่างกล
จริงๆเป็นทางกลับบ้านผมครับผมต้องเดินกลับบ้านทางนี้ทุกวัน
ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นนักร้องหรือว่าเป็นนักร้องแล้วไม่มีเงินซื้อรถ
ครับผมก็เดินเข้าไปครับก็มีพี่กลุ่มหนึ่งกำลังนั่งแบบว่าเหมือนเขารออีกโรงเรียนหนึ่งเพื่อมาพบปะสังสรรค์กัน
อ๋อเหมือนที่เขาฮิต
เหมือนฮิตฮิตกันแบบว่าเออแลกไม้แลกอะไรอย่างเงี้ย
เขาพูดซะเดี๋ยวเขาพูดซะสังคมดูดีเลย อ๋อแล้วไงสอง
ผมก็เดินเดินไปเดินไปท่ามกลางกลุ่มกลุ่มพี่ๆทั้งหลายครับผมก็ไม่ทันเต็มตัวครับผมพี่เขาก็ทักทายครับเฮ้ยน้องมานั่งด้วยกัน แล้วก็ล็อกคอผมเข้าไปครับแล้วก็กดคอผมไว้แน่นเลยเหมือนผมไม่ให้ผมไปไหนอ่ะ เขาก็ถามผมเออน้องน้องกินเหล้าไหมอะอะไรเงี้ยครับผมว่าเอ้ยผมไม่กินผมไม่ทานอะไรเงี้ยเขาก็เลยบอกเอ้ยไม่เป็นไรงั้นเอาตังค์ให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ไปกินเหล้าเดี๋ยวเฮ้ยมานั่งกินด้วยกันเดี๋ยวซื้อกลับ
จู่ๆมาขอตังค์เนี่ยนะ
แล้วเขาก็หยิบกระเป๋าตังค์ผมไปเลยครับ
อ้าวนี่มันปล้นนี่หว่า
อ้าวผมก็เลยบอกได้พี่พี่เอาอะไรเอาไปเลย คือผมเป็นคนพูดง่ายอยู่แล้วเขาเขาสุภาพมาผมก็สุภาพไป
เออ
พูดง่ายพูดง่าย ครับผม
อยากเจออย่างนั้นอีกครั้งไหม
ไม่ไม่
บางคนอาจนึกภาพไม่ออกครับนี่เลยมานี่ล็อกนี่
อันนี้ไม่ใช่
ล็อกเสร็จปุ๊บเฮ้ย มาโรงเรียนละ เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
คือผม
ขอหอมแก้มหน่อย
อย่า
เจอช่างกวนอย่างเงี้ย
เขาขี้อาย
หน้าเด็ก อายไม่อาย
คุณเขินพี่เขาขนาดนั้นเลย
ไม่น่าเขารังเกียจอะฮะ จริงๆอยากถามว่าเรื่องอย่างผู้ชายสองคนนี้เนี่ยอะไรเรื่องอะไรคิดมากที่สุดครับ
เรื่อง
เรื่อง
อกหักครับ
เรื่องอะไรนะครับ
เรื่อง
หนึ่งสองสาม
อกหัก
โอ้โหพูดพร้อมกันด้วยเว้ย
เดี๋ยวกลับมาครับกับเรื่องอกหักครับช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
อภิษว่าเพลงอะไรที่เศร้าที่สุดอะถ้าตัวเองอกหัก
หอยดังเหมือนเดิมใช่ไหม แดนบีมไม่ดังใช่ไหม
เขาว่าดังกว่าหอยเยอะ
บอกหอยให้หอยวางใจ